พี่ๆทีมงานของเรา
ให้ทำอะไร
เขาจะวัดความเหนียวแน่นของ PHM จะซีกันมากขึ้นหรือจะตีกันมากขึ้น
ตีกันเหนียวแน่นมาก
หรือว่าแบบเกมอะไร นี่นี่ทำอะไรกัน
เกมนี้มีชื่อว่าชิงตัวประกัน
สายลับ
โอ้ยแอบเก่งมากบอกเลย
พร้อมมาก
เป็นคนที่แบบชอบส่องเนี่ย
แล้วเราเป็นคนแก้ปริศนาเก่งมาก
ใช่
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
แต่เราต้องมีพ็อปนะคะอ่านี่
เ
ให้เวลาจับตัวประกันค่ะ
ไหนไหนเบาะแสหมดแล้วแชะแชะแชะมันแชะได้ทุกที่เลย
แชะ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 
แชะ ไม่มีเห็นปะ
ต้องไปหาคำใบ้ก่อนนะ ก็เนี่ยมันมีตู้อ่ะ มันต้องเป็นแบบซ่อนอะไรไว้อ่ะ
น่าจะตรงนี้แหละกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว
อร่อยปากลำบากพูดอยากสูงต้องเขย่งกระโดด
อร่อยปากลำบากพูดอยากสูงต้องเขย่งอยากโดดเด่นต้องขึ้นตรงไหน
ต้องขึ้น
ตรงไหนวะ
ไดโดดเด่น
คำใบ้คืออันล่าง มันต้องมีอะไรแน่ๆ คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ เจอแล้วเหรอ
เจอละจัดจ้านในย่านนี้ดาวเด่นลอยอยู่บนฟ้าแต่คนที่ขึ้นชื่อด้วยนะก็มีอยู่เหมือนกันนั้นเลยวะ
ดาวเด่นลอยอยู่บนฟ้าแต่คนที่ขึ้นชื่อด้วยนะ ก็มี นภา
ใครคือนะ
นภา
ดาวเด่นลอยอยู่บนฟ้า
บนฟ้า พี่คิดเก่งมากเลยอ่ะ
มือ
มันยากมากเลย
เออใครคิดว่าเนี่ย
นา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 อะไรวะ
สิบนาทีหาเจอไหม
น่าจะไม่ยังงงๆกันอยู่ที่มันหลายร้านไง
จะรับโทษคนเดียว
ไม่เหลือโดนแกล้งแน่นอน
พี่ยาม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่เหรอ
นี่นึกเดี๋ยวหนูก็ถูกแล้วดิ
ไม่เกี่ยวอะไร ใช่น้าหมายไหม
โอ้โห โมโหหิว
โมโหหิวอร่อยปากลำบากท้องจัดจ้านในย่านนี้นี่ไงสีแดง
จัดจ้านนะยะ ต้องหาคนที่เลือกลัก
นี่
ไม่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 ข้างบนมันมีเบอร์เกอร์
ว้าย